สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะนำเรื่องราวนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมานั่งพูดคุยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่มีคอมเมนต์เข้ามาหรืออะไรต่างๆนะครับที่ผ่านมารวมถึงความเคลื่อนไหวต่างๆด้วยนะครับวันนี้จะมานั่งคุยกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปกันเลยครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับนะครับวันนี้ที่จะมาพูดคุยก็จะมาพูดคุยถึง ประเด็นนะครับ ของการส่งรายงานของเรานั่นแหละ ทั้งรายงานอสม.1และลูกน้ำยุงลายนะครับเพราะว่ามันมีประเด็นก็คืออย่างแรกก็คือการอัปเดตนะครับ เวอร์ชั่นของ Smart อสม.เราเนาะแล้วก็อย่างที่2คือในช่วงเสาร์อาทิตย์ก็คือวันที่24แล้วก็วันที่25พอดีนะครับมีการปิดปรับปรุงระบบของ Smart อสม.นะครับขึ้นมาพอดีแล้วก็มีพี่น้องอสม.เข้าไปทำรายงานไม่ได้นะครับก็มีคอมเมนต์เข้ามาในที่ใต้คลิปด้วยนะครับแล้วก็ไปเจอคอมเมนต์ต่างๆในกลุ่มของ Facebook นะครับที่พี่น้องอสม.เขา โพสต์ กันเข้าไปนะครับแล้วก็ผมก็ได้เข้าไปคอมเมนต์นะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็มีการ ถกเถียงกันนิดหน่อยนะในเรื่องของ การปิดปรับปรุง ของแอป Smart อสม.เอาอย่างนี้จริงๆนะครับ ตรงนี้ มันไม่ใช่ระบบล่มนะ ไม่ใช่ระบบล่มนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่าจริงๆแล้วระบบ Smart อสม.ของเราเนี่ย หลายครั้งที่เราเห็นนะครับก่อนหน้านี้ ระบบมีล่มจริงนะในช่วง ของวันที่23 24 25ที่เราจะต้องทำรายงานส่ง แต่หลังๆ เขาจะมีการปิดปรับปรุงในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์คนที่ส่งรายงานนะครับไม่ว่าจะเป็นอสม.1ในช่วงที่23 24 25ที่มันตรงกับเสาร์อาทิตย์นะครับที่จะเจอผล แล้วก็ของรายงานลูกน้ำยุงลายนะที่ใครส่งทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเจอผลเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าเป็นทุกอาทิตย์นะครับก็จะเป็นบางอาทิตย์ที่เขามีการปิด ปรับปรุงนะครับระบบของเขานะอันนี้ก็จะเป็นบ่อยแต่ไม่ใช่ระบบล่มเหมือนเคยแล้วนะเขาจะปิดปรับปรุงในช่วงเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ ในการหลีกเลี่ยงนะครับ ให้พี่น้องสมสังเกตที่ปฏิทินแล้วกันเนาะในเดือนต่อไปนะครับจะได้ไม่มีปัญหาในการส่งรายงานเผื่อ ถ้าเจออย่างเดือนนี้อีกที่วันที่25มันตรง เสาร์อาทิตย์นะครับ24วันเสาร์25วันอาทิตย์นะเดี๋ยวจะส่งรายงานกันไม่ทันเพราะว่ามีพี่น้องอสมกังวลมากนะครับผมก็แนะนำไปแล้วว่า ให้ส่งช่วงเช้าของวันที่26แต่จริงๆอ่ะแอป Smart อสมนะมันใช้ งานได้ตั้งแต่ ช่วงบ่าย2ของวันที่25แล้วนะ น่าจะมีพี่น้องอสมของเราส่งทันนะครับเนาะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับจริงๆถ้า เคลียร์ให้ดีนะครับให้ดูวัน และถ้าของใครนะครับอาทิตย์ไหน มันตรงกับเสาร์อาทิตย์ในการส่ง24 25วันที่25ตรงเสาร์อาทิตย์ให้ส่งก่อนได้นะครับเพราะว่ามันมีการถกเถียงกันด้วยนะถกเถียงกันเรื่องนี้ที่ผมบอกมาก็คือเข้าไปคอมเมนต์ใน Facebook เขาแล้วก็มีการถกเถียงกันนะครับว่าอย่างนี้อย่างนี้จริงผมก็บอกแล้วว่า ทางที่หลีกเลี่ยงที่ดีที่สุดก็คือ ส่งก่อนวันที่24 25จะเป็นการดีมากเลยคือ20 21 22 23เราสามารถส่งได้แล้วนะครับก็ส่งได้ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงในการระบบล่มแต่ตอนหลังไม่ค่อยมีแล้วเนาะก็มีการถกเถียงนิดหน่อยแหละและตอนหลังก็พูดคุยกันก็เข้าใจกันอยู่นะครับเนาะเพราะว่ามันเจอตรงกับเสาร์อาทิตย์ด้วยถ้าเป็นไปได้ทำรายงานช่วงวันธรรมดาจะดีที่สุดนะครับจะ หลีกเลี่ยงการส่งรายงานไม่ได้นะถ้าเกิดเผื่อมันส่งไม่ทันขึ้นมามันจะ มีผลกับค่าบริการเนาะเพราะว่าอย่างเนี้ยอย่างวันเนี้ยที่ผมทำคลิปอะคือเป็นวันที่28แล้วก็ในเขตอำเภอผมก็มีการแต่ละรพสตเนี่ยก็มีการส่ง รายงานไปถึงสสอ ว่าแต่ละพื้นที่มีอสม ส่งครบกี่คนเบิกค่าบริการได้กี่คนเบิกค่าบริการไม่ได้กี่คนนะครับก็คือคนที่ไม่ได้ทำเบิกค่าบริการก็คือ คนที่ไม่ได้ส่ง รายงานในแอป Smart อสมนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ของผมก็ส่งรายงานถึงวันที่ถึงสสอวันนี้แล้วนะครับวันที่28นะครับก็คือเป็นวันสุดท้ายในการส่ง รายงานเข้าสสอเพื่อ ทำค่าบริการให้เรานะครับทำเบิกค่าบริการให้เรานั่นเองนะ ก็ผมว่า แต่ละคนไม่น่ามีปัญหาเนาะในการ ส่งรายงานผมว่าน่าจะส่งครบกันหมดเนาะส่วนของคนที่ติดปัญหาเกี่ยวกับ การอัปเดตแอป Smart อสมไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับถึงอัปเดตไม่ได้แต่ถ้าส่งรายงานได้ก็ส่งไปก่อนนะครับไม่ต้องกังวลใจส่งรายงานไปให้เรียบร้อยก่อนค่าบริการ ขอให้ค่าได้ค่าบริการของเดือนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวปัญหาการอัปเดตไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาแก้ปัญหากันที่หลังนะครับแต่ส่วนใหญ่ในการอัปเดตไม่ได้อย่างที่ผมบอกไปนะครับมันขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของเรานะครับโทรศัพท์ของเรา ที่ พื้นที่การเก็บข้อมูลมันเต็มนะครับพื้นที่การเก็บข้อมูลมันเต็มมันก็เลยมีปัญหาในการ อัปเดตไม่ได้อย่างของผมเนี่ยก็ใกล้แล้วเครื่องนี้นะที่ผมใช้อยู่ก็ใกล้แล้ว ก็เหลือพื้นที่อีกไม่เกิน10 กิกนะครับ ก็น่าจะเต็มแล้ว ก็ อาจจะต้องได้แก้ไขนะครับในวิธีต่างๆหรือว่า วิธีสุดท้ายก็คือการ ซื้อโทรศัพท์ เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะครับสำหรับของผมนะอันนี้ถ้าของพี่น้องอสมส่วนใหญ่ ถ้า ความจุนะครับ ความจุในพื้นที่เก็บข้อมูลมันน้อยก็ควรจะต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับในการแนะนำนะของผม นะก็จะมีตรงนี้เนาะแล้วก็ ในส่วนของ การอัปเดตแล้วที่ว่าขึ้นชื่อว่า ของเราไม่มีชื่ออยู่ในระบบแล้วแก้ไข อย่างที่ผมบอกไปแล้วไม่แก้ไขไม่หายนะครับก็ต้องติดต่อสสอนะครับไม่ทราบว่าคนที่มีปัญหาตรงนี้ได้ติดต่อทางสสอหรือสสจทันหรือเปล่านะติดต่อทางกับรพสตนั่นแหละให้เจ้าหน้าที่เขาติดต่อไปนะครับแก้ไขกันทันหรือเปล่าและ ได้ส่งรายงาน ทันหรือเปล่ากับ กำหนดในการส่งรายงาน ถ้าใครแก้ไขไม่ทันก็อาจจะอดค่าบริการ 2,000 เดือนนี้นะครับเนาะก็น่าจะแก้ไขทันทุกคนนะครับส่วนใครที่แก้ไขไม่ทันก็ ให้รีบแก้ไขซะนะครับถ้าใครที่อดค่าบริการเดือนนี้ไปแล้วเนาะก็ รีบแก้ไขกันซะอย่างของผมอย่างของพื้นที่อำเภอผมเนี่ยที่มีปัญหาที่บอกว่า มีบางคนที่ ไม่ได้ส่งรายงานอาจจะมีเคสนี้หรือเปล่าไม่รู้แล้วแก้ไขไม่ได้ก็เลย ไม่ได้ส่งรายงานเหมือนคนอื่นเขานะยังไงก็แก้ไขนะครับเพราะว่าเดือนนี้พลาดไปแล้วเดือนหน้าก็ห้ามพลาดนะครับแก้ไขให้มัน ทำรายงานส่งได้เหมือนคนอื่นเขานะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะมาพูดคุย ในส่วนของ การเก็บตกนั่นก็คือ ในส่วนของ เงินดิจิตอล 10,000 บาท นะครับก็มีหลายๆข่าวหลายๆข้อมูลที่ เข้ามานะครับอย่างที่ผมได้ทำคลิปไปข้อมูลล่าสุดก็คือที่มีการบอกว่า จะมีการแบ่งจ่าย 5,000 นะครับจะมีการแบ่งจ่ายให้ก่อนในเดือนกันยายนนี้ 5,000 แล้วก็อีก 5,000 จะ ไปจ่ายในช่วงของ งบประมาณปี 68 ผ่านนะครับอย่างที่ผมได้เล่าไปเนาะจะจ่ายเป็นเงินสด 5,000 แล้วก็พองบประมาณปี 68 ผ่านก็จะไปจ่ายเป็นในส่วนของ Digital Wallet นะครับ ประมาณนี้แต่ตอนนี้นะครับที่มีข่าวความเคลื่อนไหวอีกทางหนึ่งก็คือ จะจ่ายเป็นเงินสด 10,000 บาทนะครับจะจ่ายเป็นเงินสด 10,000 บาทให้กับกลุ่มผู้เปราะบาง นะครับกลุ่มผู้เปราะบางก็คือใครบ้าง กลุ่มผู้เปราะบางทั้ง 14.5 ล้านคนนะครับก็คือ 1 คนที่ถือสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นแหละผมคือหนึ่งในนั้นนะครับ <laughs> ผมคือหนึ่งในนั้นนะ คนที่ถือบัตรประชารัฐหรือบัตรคนจนนะครับแล้วก็กลุ่มผู้พิการนะครับที่ จะได้ก่อนนะครับแล้วก็จ่ายเป็นเงินสด 10,000 บาทนะอันนี้ก็ ไม่ใช่ข่าวแบบ 100% เต็มข้อมูลเท่าไหร่นะเดี๋ยวรอมาฟังกันอีกรอบนะครับว่ามันจะเป็นในทิศทาง 5,000 หรือ 10,000 นะครับแต่ในทิศทาง ของ 10,000 กับกลุ่มผู้เปราะบาง 14.5 ล้านคนนะครับ มาแรงกว่าน่าจะเป็นในทิศทางนี้นะครับน่าจะเป็นในทิศทางของเงินสด 10,000 บาท ให้กับกลุ่มผู้เปราะบางก่อนนะครับ ที่จะได้นะย้ำไปเลยนะครับกลุ่มผู้เปราะบางก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรประชารัฐหรือบัตรคนจนนะครับแล้วก็ กลุ่ม ผู้พิการนะครับที่จะได้นะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับความเคลื่อนไหว นะครับที่นำมาฝากก็คือ2เรื่องนะครับใน รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ ก็เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวข้อมูลอะไรต่างๆมาอีกนะครับก็จะนำมาบอกให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับทราบกันนะ ครับก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์พี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับและที่สำคัญนะครับกดแชร์ให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับใครกดไลค์ให้แล้วกดแชร์แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับก่อนจะลานะครับก่อนจะจาก ก็มี นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับก็คือการ พาเที่ยวนะครับ ต่างๆหรือการพาไปกิน ของอร่อยร้านต่างๆนะครับก็จะไม่ใช่ร้านทั่วไปนะก็จะเป็นร้านข้างทางอะไรนี่แหละถ้าเห็นแบบถูกใจน่ากินก็ จะ พาไปให้ดูนะครับ แล้วก็อาจจะมีการไปเที่ยวที่ต่างๆบ้างนะครับจะเป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับก็ช่วยทุกคนนะครับติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวจะมีมาเร็วๆนี้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ